สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแซฟอีกแล้ววันนี้เชฟแซฟมีเมนูมานำเสนอปลานึ่ง ไปพบกันครับไปลุยเรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับตอนแรกมีปลามีเห็ดแล้วก็มีผักเอาไว้กินคู่กับปลานึ่งของเรานะครับมาครับใส่น้ำก่อนเดี๋ยวเราต้ม หม้อใหญ่ๆเป็นลายเทียม เดี๋ยวจะปรุงในครกแล้วก็เอามาราดปลาแล้วก็เอาไปนึ่งนะไปเดี๋ยวรอชมนะครับซอสหอย คราวนี้นะครับนี่ไป อันนี้เป็นรสดีผงนัว อันนี้ซีอิ๊วขาว นี่ช้อนน้ำตาลจะใส่ประมาณ1ช้อน ไทยใส่ไปเลยครับนี่ทีเด็ดน้ำมันงาฮะหอมๆอันนี้กระเทียมดองดาวนี่ครับน้ำตาลช้อนก่อน หอมมากหอมจริงชิมนะครับ ออกเป็นหวานเค็ม หวานเค็มหอมน้ำมันงา รสชาตินี้อร่อยนี่นะครับน้ำซอสเราขั้นแรก เอาผักมาฉีกก่อนเอามาลองให้มันสวยงาม แล้วก็จะได้น้ำหวานจากเนี่ย ผักด้วยเอาลง ปลานอนขวางเลยนะนี่เลย ชู ไปเลย ไป เอาปลาไปลงกัน ร้อนต่อไปนี่เดี๋ยวพาไปทำน้ำพริกกันน้ำพริกกินคู่กับปลาจะเป็นไอ จะทำเหมือนน้ำพริกหนุ่มจะใส่ปลาร้าครับเป็นแบบอีสานอีสานนะครับนี่ครับผักของเรามาแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ น้ำต่อไป เกลือครับอันไม่ต้องเยอะนะเท่านี้นะ อันนี้เห็ดฮะ เห็ดก็จะใส่ก่อนผักก่อน เดี๋ยวผักตามมาที่หลังครับเพราะเห็ดมันก็ สุกช้ากว่าผักนิดนึงผมชอบกินเห็ดมากเป็นเมนู ลดความอ้วนได้นะผมว่านะเมนูเนี้ย เพราะน่าจะไม่มีไขมันน่ะ โอ้เห็นแล้วน้ำลายแตก ป<laughs> ล่อยมันให้น้ำมันแห้งไปถึงเวลาเอาผักลงครับใส่ไปเลยมาพบกันตอนสุกน้ำแห้งกันแล้วฮะคราวนี้ก็งานเริ่มยากเลยฮะงานล้างกระทะยากอันนี้ก็ลอกเสร็จหมดแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะตำรวมกันนะครับเสียดายเมื่อกี้ จะเกิดอุบัติเหตุตกแม่งหักเลย โอ้แก้ขัดไปก่อน น่ากินไหมครับน่ากินไหมทุกคน โอ้โหน่ากินใช่ไหมล่ะไปเราไปกินข้าวกันเสร็จแล้วน้ำพริกเราก็เสร็จแล้วนี่ดูน้ำพริกนี่เป็นไง โอ้โหดูดิ แซ่บแน่นอน ดูปลาของเรานะครับ โอ้ยกไม่ได้ยกไม่ได้หนักมากดูนี่ ดูสิโอ้เนื้อปลาอันนี้น้ำพริกนะครับ เอาเห็ดแก้ม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แท็บด้วยนะครับสวัสดีครับเราพบกันใหม่นะครับ